สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เฮียจัดให้จัดเบื้องหลังของรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี EP 186 ตอนมันมาขี่คอมาให้ชมกันครับ แต่ก่อนจะไปชมเบื้องหลังจาก The Sixth Sense เนี่ยวันนี้เฮียมีเบื้องหลังฮาๆจากใครไม่เฮงกูเฮง EP 60 มาให้ชมกันก่อนที่วัดถ้ำเสือเนี่ยไม่ต้องระวังเสือครับบอกเลยวัดนี้ระวังหมาดีกว่า สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มานอกสถานที่ วันนี้เฮียมาถ่ายรายการใครไม่เฮงกูเฮงที่วัดถ้ำเสือนะฮะและตอนนี้ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจนได้ เกิดอะไรขึ้นครับ
เหลือข้างเดียวครับ แต่ไม่ลอยนะฮะ
โอ้โหสภาพเป็นไงฮะ
เยินครับ
ยับเยิน และปัจจุบันก็ยังหาอีกข้างไม่เจอ โถพระคุณเลย
เสือน้อยที่วัดนี้
วัดถ้ำเสือนะฮะแต่หมาเยอะมากวันนี้ ครับหา มีของใครบ้างเนี่ย อ้าวพี่ต้อย อย่าว่าแต่เราสองคนเลยครับทีมงานมาหาก็โดน <laughs> มาหาโดดก็โดนครับข้างหนึ่ง ไอ้หมวย ไอ้ตอนหมาคาบรองเท้าเข้าไปทำไม ไม่ช่วยเขา
หนูกลัวหมาพี่หนูก็เลยแบบทำได้แค่ถ่ายคลิปให้ดูทำได้แค่ถ่ายคลิปให้ดูทำได้แค่ถ่ายคลิปให้ดู
อ๋อ
และคลิปจะเป็นยังไงนะคะไปดูเลยนะคะ ไอ้เหี้ยไม่ได้ ไม่ได้ ตอนแรกเห็นมันคาบรองเท้าพี่ไผ่ก็เลยแบบว่า ไม่กล้าไล่หมาเพราะกลัวหมาได้แหละ สักพักเห็นแบบเฮ้ยมันเป็นรองเท้าพี่เจแล้วอ่ะ ใช่มันเป็นรองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ไล่นิดนึงแล้วกัน
อ๋อมันรองเท้าพี่เจก็เลยรอด
ใช่
รองเท้าพี่ต้อยแกก็ผ้าใบนะ
ไปแล้วก็คือหนูเห็นหมาคาบใช่ป่ะแล้วมันเป็นโพรงมันก็วิ่งเข้าไปเลยแล้วก็ไม่กล้าไปเอาเพราะกลัวหมา
อ๋อ
ใช่
แต่รองเท้าพี่เจเราต้องออกตัว
ใช่
มันอยู่เป็นเว้ย เอ็งมันสองมาตรฐานนี่หว่า กลับมาที่รายการ The Sixth Sense คนเห็นผี EP 186 ตอนมันมาขี่คอออกตัวกันก่อน EP นี้เฮียไม่ได้ไปเลยฝากฝังอมวยให้ไปถ่ายฝากผลงานน้องอุ้มกันหน่อยแล้วกันนะครับถ่ายทำช่วงพายุฝนตกในเรื่องธรรมดาแต่ที่ไม่ธรรมดาคือไซส์ร่มที่พิธีกรใช้นี่เลือกตามไซส์ตัวเลยใช่ไหมเนี่ยของทีโออันตีดเดียว
ดูนะคะพี่เจเขาเลือกร่มให้น้องทีโอนะคะสงสารอ่ะดูดิ น่ารักนะ เหมาะสมกับตัวมากเวอร์ค่ะ
ซีนเด่นประเด็นร้อนที่ไม่ได้ออกอากาศกับพี่เจที่ดวงจะโดนผีด่าเกือบซะทุกเทปแล้ว EP นี้เจอผีปากจัดซะด้วย
เจ๊ที่ผมกำลังโยนความผิดให้เจ๊นะเจ๊เถียงได้นะ
กูไม่เถียง
อ้าวแล้วเจ๊ไปทำเขาทำไมก็ที่ของกูอีกแล้วถ้าเขาย้ายออกล่ะเจ๊ต้องการบ้านหลังนี้เลยเหรอ เจ๊ซื้อต่อเขาไหมล่ะเจ๊มีปัญญาเอาตังค์มาให้เขาไหมล่ะ
ไม่กูไม่ต้องซื้อ
ทำไง
มันคือของกู
มันไม่ใช่ของเจ๊
มันคือของกู
นี่บ้านเขาซื้อมา
มันคือของกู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 
มีตาประทับของโลกมนุษย์ว่าเป็นของคนไม่ใช่ของผี
มันคือของกู มันคือของกู
เจ๊ตายนานยังเจ๊
ใครตาย
เอายังอยู่เหรอ
พูดออกไม่ได้อ่ะอันนี้คือแม่มึงตาย
คือตอนนี้เจ๊ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายเหรอ
ก็บอกว่าแม่มึงสิตาย
พ่อมึงสิ
จริงนะเขาพูดอย่างนี้จริงๆนะสาบานพี่เจหนูไม่เคยด่าพี่เจเลยสักเทป
เดี๋ยวกูให้แม่กูมานะมึง
หนูไม่ผสมเลยอย่างเงี้ย
ไม่แต่คุยกันรู้เรื่องไหม
แบบใช่ ตืดแม่ตืดสิอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวกูให้แม่กูมาเตะปากมึงเจ๊ ถ้าเจ๊คุยไม่รู้เรื่องนะ ผม
หนูไล่นะ
จัดนะ
นั่นแหละครับเล่นกับใครไม่เล่นไปเล่นกับพี่เจ โดนสั่งไล่ตามระเบียบ และนี่ก็เป็นเบื้องหลังจากรายการ The Sixth Sense คนเห็นผี EP 186 ตอนมันมาขี่คอ EP นี้เนื้อหาอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ก็คัดเน้นๆมาให้เลยนะยังไงก็ฝากติดตามเฮียจัดให้กันต่อไปเรื่อยๆนะจ๊ะ